ส่วนนี้คือบริเวณหน้าร้านคิวปิโดนะฮะเป็นร้านกาแฟแล้วก็จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มนะฮะ ครับบรรยากาศร่มรื่นครับ นะฮะพวกเราก็มากันที่จังหวัดนครปฐมนะฮะก็เลยแวะกัน มากินกาแฟกันที่ร้านคิวปิดนะฮะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะ บรรยากาศร้านเขาก็สวยงามครับตกแต่งร้านได้ เหมือนศิลปกรรมของทางยุโรปครับ นะฮะก็แวะกันมาหาเครื่องดื่มกาแฟกันกินนะฮะ เป็นบรรยากาศแบบสวนนะฮะแล้วก็มีห้องแอร์ให้นั่งเย็นๆนะฮะ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆออกไปชมบรรยากาศภายนอกร้านคิวปิดนะฮะ
เขา ก็ตรงนี้ก็ได้
นะร้านกาแฟที่นี่นะฮะนครปฐมเขาตกแต่งร้านได้น่าเที่ยวครับ นะบรรยากาศแบบทรงยุโรปเลยครับ เนี่ยฮะ มีสระน้ำเลี้ยงปลาคราฟนะฮะ แล้วก็มีบริเวณสวนหย่อมแล้วก็ห้องทานกาแฟจิบกาแฟกันนะฮะ อยู่ภายในร้านติดแอร์นะฮะ ใครๆที่ผ่านมานะฮะทางนี้นะฮะแวะมาจิบกาแฟกันได้นะครับบรรยากาศร่มรื่นครับ ชื่อร้านคิวปิดนะฮะหรือคิวปิโดนะฮะ ร้านกาแฟเขาก็มีสถาปัตยกรรมแบบสองรูปแบบนะมีเป็นเรือนไทยก็มีครับ เนี่ยนี่คือทรงเรือนไทยเลยครับ นะฮะถ้าเราหันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นทรงแบบ ทางยุโรปนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะของร้านกาแฟคิวปิโดนะของอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ นะส่วนนี้ก็เป็นอาคารเรือนไทยนะฮะ ตกแต่งแบบไทยเดิมแล้วนะฮะเป็นส่วนของร้านอาหารนะครับ นะฮะ ใครที่ผ่านมาทางจังหวัดนครปฐมนะฮะแวะได้นะฮะร้านคิวปิโดนะฮะ มีทั้งขายอาหารและเครื่องดื่มนะครับ นี่คืออาคารทรงไทยนะฮะอยู่ด้านหน้าของทางร้านคิวปิโดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศข้างบนนะฮะว่า มี บรรยากาศน่ามานั่งจิบกาแฟไหมครับ นะฮะมุมมองจากด้านบนนะฮะบนเรือนไทยนะฮะมองมายังเบื้องล่างนะฮะตรงร้านกาแฟนะฮะ ร่มรื่นครับ อากาศดีครับนอกจากอยู่บริเวณชานเมืองนะฮะ นะฮะมาร้านกาแฟตรงนี้นะฮะคิวปิดหรือคิวปิโดนะฮะ เจ๊เคงก็เพลิดเพลินกับการถ่ายรูปนะฮะ
สวยสวยค่ะสวยมากสวยมาก โอเคโอเคสวยครับ เขาถ่ายตรงไหนบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อวินครับ
นะฮะเป็นเจ้าของร้าน
ครับ คิวปิโดครับ
คิวปิโน่นะฮะเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ครับ เปิดมาเพิ่งได้แค่4 เดือนเองครับ
4 เดือนนะฮะ
ครับ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ดีมากครับดีมากครับก็เสาร์อาทิตย์ครับ
พอดีพวกพี่นะเป็นคนต่างจังหวัดนะมาจากภาคใต้สุดของประเทศไทยก็คือจังหวัดยะลานะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยผ่านมาแล้วเห็นแล้วมันสะดุดตาก็เลยแวะเข้ามาลองมาทานดู
ครับ ครับ
นะฮะ ก็เลยอยากจะถ่ายคลิปไว้น้องอยากจะโปรโมทประชาสัมพันธ์ร้านอะไรพูดได้เลยครับ
ก็คือร้านเรานะครับเป็น homemade หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่อาหารแล้วก็กาแฟครับกาแฟตัวผมก็คั่วเองนะครับส่วนเบเกอรี่น้องสาวทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็พยายามเน้นคุณภาพให้ดีที่สุดนะครับเป็น homemade 100%ครับของเราครับ
ครับ
ยังไงก็ เรียนเชิญครับลองมาชิมดูนะครับ
นะ คือคลิปนี้ถ้าผมได้ตัดต่อแล้วลงคลิป YouTube นะก็จะโปรโมทให้นะฮะตรงนี้มาเราผ่านมาแค่เป็นทางผ่านก็เลยลองแวะมาดูว่าบรรยากาศของนครปฐม
ครับ ครับ
นะว่าร้านกาแฟเขาอ่ะมันต่างจากกาแฟต่างจังหวัดยังไง
ครับ ครับ
นะฮะ
คือร้านไม่ได้สวยอย่างเดียวเราเน้นอาหารคุณภาพอาหารด้วยครับ
ครับ นะฮะท้ายนี้ก็ขอให้ร้านขายดีๆนะฮะ
ครับ
มีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ถามคนกินหน่อยครับอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยกินมาหลายร้านแล้วร้านนี้อร่อย
ร้านคิวปิโน่นะฮะ
คิวปิโดครับ
อยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
อำเภอเมืองจังหวัด นครปฐมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
จะบอกต่อให้นะคะ
ขอบคุณครับ